この魔石が入る穴をお願い。
まさかそれって。
<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่อง นะ เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมกับเฮียวดินนะฮะในรายการเจาะประเด็นหลังดูกันอีกแล้ว โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะทำรายการเขย่าอนิเมะก่อนนะครับผมแล้วค่อยเจาะประเด็นนะแต่ว่าลืมนะครับผมช่างมันแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในอนิเมะเรื่อง Shikkakumon no Saikyou Kenja ปราชญ์หนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมเป็นโปรเจกต์คู่นะครับผมมากับอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าช่างมันก่อนสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องย่อนะครับผมก็ใต้ description นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราดูดีกว่านะครับว่าตอนแรกนั้นมีอะไรกันบ้างโดยตอนแรกที่เริ่มมาเนี่ยจะเป็นการเปิดการต่อสู้นะครับผมของจอมเวทนิรนามคนหนึ่งโดยมาทราบชื่อในภายหลังว่าเขาก็คือไกอุสถึงแม้ว่าเขาจะเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วเพราะตราสัญลักษณ์ที่ 1 2 3 ที่เขามีนั้นยังไม่เด่นในการต่อสู้มากพอเท่ากับตราสัญลักษณ์ที่ 4 ก่อนอื่นนะครับผมประเภทของตราสัญลักษณ์ในอนิเมะเรื่องนี้นั้นมีอยู่ 4 อย่าง ตราเกียรติยศตราพญาตราโอรสแล้วก็สุดท้ายนะครับตราที่ 4 นั่นก็คือตราแห่งความอัปยศแต่ว่าตราสัญลักษณ์นั้นเป็นสิ่งที่กำหนดมาตั้งแต่เกิดนะครับผมการที่จะมีมันได้นั้นเขาจึงต้องไปเกิดใหม่ตัดมายังปัจจุบันนะครับผมเด็กชายคนหนึ่งซึ่งก็คือนักปราชญ์ผู้กลับชาติมาเกิดที่ชื่อว่ามาเทียสโดยผมจะเรียกว่ามาร์ตี้แล้วกันเขาได้ออกเดินทางนะครับผมเพื่อมาเข้าโรงเรียนไสยเวทโรงเรียนเวทมนต์โดยในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดตัวมหึมานะครับผมแต่ว่ามาร์ตี้เนี่ยก็สามารถจัดการไปได้อย่าง easy เมื่อมาถึงเมืองนะครับผมเขาก็ได้เดินทางไปที่ร้านตีดาบแห่งหนึ่งในตอนนี้แหละนะครับที่ทำให้เขาได้เจอกับตัวละครหญิงตัวแรกที่ชื่อว่าอัลมาโดยเธอเนี่ยมาขอให้เจ้าของร้านนะครับผมซ่อมดาบเวทให้หน่อยซึ่งเป็นดาบเวทของเพื่อนของเธออีกทีโดยดาบเวทเนี่ยเมื่อซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการ enchant นะครับผมแต่ว่าในโลกนี้นั้นที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์เนี่ยต่ำมากๆนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ยากแน่นอนว่าพระเอกของเรามาร์ตี้เนี่ยทำได้แน่นอนอยู่แล้วก็เลยเสนอตัวให้ผม enchant ดาบให้โดยเพื่อนของอันมานะครับผมที่เป็นเจ้าของดาบเล่มนี้เนี่ยก็คือรูริจังโดยมาร์ตี้นะครับผมก็ใช้เวลา enchant เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองเมื่อเคลียร์ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เวลาเตรียมตัวเข้าทดสอบเพื่อเข้าโรงเรียนไสยเวทโดยทั้งอันมาและก็รูรีเนี่ยก็ผ่านการทดสอบไปได้อย่างปกติเลยแต่ว่ามหาเทพมาร์ตี้เนี่ยสิเพราะว่าเขาสามารถที่จะ enchant ดาบของรูรีได้นะครับผมทำให้บททดสอบของเขาเนี่ยยากกว่าปกติต้องมาสู้กับหัวหน้าอัศวินแต่ก็สามารถเอาชนะไปได้อย่าง easy บททดสอบต่อมานะครับผมเป็นการร่ายเวทโจมตีระยะไกลสำหรับผู้คนปกติในยุคนี้เนี่ยก็จะเป็นการร่ายเวทแบบใช้คำร่ายนะครับแต่ว่ามหาเทพอาร์ตี้นั้นใช้เวทแบบไร้บทร่ายซึ่งมันเป็นการใช้เวทที่เหมาะกับการต่อสู้มากที่สุดเรียกได้ว่าทำพื้นที่การทดสอบเนี่ยเละผ่านไปไม่นานนะครับผมทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถจะเข้าโรงเรียนเวทมนต์ได้สำเร็จแล้วแต่ถ้าว่าอยู่ๆนะครับผมมหาเทพอาร์ตี้เนี่ยก็ถูกผอ.ไปเรียกคุยส่วนตัวโดยเรื่องที่เรียกไปคุยนั้นก็เกี่ยวกับการใช้เวทแบบไร้บทร่ายเพราะในปัจจุบันนั้นคนที่ใช้เวทแบบไร้บทร่ายแบบนี้ได้นั้นแทบจะไม่มีเลยและก็เป็นเวทที่ไม่ได้รับการยอมรับนะครับผมและก็หายสาบสูญไป ดังนั้นผอ.เนี่ยจึงต้องการที่จะให้พระเอกหรือว่ามาร์ตี้เนี่ยช่วยสอนทุกคนเกี่ยวกับพลังเวทนี้ทีแต่การที่จะทำให้การร่ายเวทแบบไร้บทร่ายเนี่ยถูกยอมรับได้นั้นจะต้องชนะการประลองกับวิทยาลัยที่1ก่อนก็คือตอนนี้เนี่ยพวกมาร์ตี้เนี่ยอยู่ที่วิทยาลัยที่2นั่นเองและแล้วการฝึกฝนนะครับผมเวทไร้คำร่ายเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งนักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้สุดยอดไปเลยโดยเฉพาะโรริและก็อันมาจากนั้นนะครับผมเวลาก็ผ่านไป1เดือนถึงวันงานประลองแม่ไว้ยังกด skip ซึ่งคู่ต่อสู้ของมาร์ตี้นะครับผมก็คือคนที่ได้รับฉายาว่าผู้ได้รับพรจากเวทมนต์กล่าวคือก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดของวิทยาลัยที่1นั่นเองและแล้วนะครับผมไม่นานเนี่ยการประลองก็ได้เริ่มต้นขึ้นเนื่องจากมาร์ตี้เนี่ยผมไม่ต้องร่ายบทให้ยากและมากความนะครับผมก็เลยจัดการ2คนไปได้แบบชิวๆเหลือคนสุดท้ายนะครับผมคนที่รับฉายาว่าผู้ได้รับพรแห่งเวทมนต์โดยตัวหมอนี่นั้นเหมือนจะเก็บความลับบางอย่างเอาไว้นะครับผมเพราะตัวพลังเวทเองนั้นก็มีมากกว่ามาร์ตี้ถึง10เท่าในตอนนั้นเองนะครับผมความจริงก็ได้เปิดเผยว่าหมอนี่นั้นเป็นเผ่าปีศาจที่ปลอมตัวเข้ามาเพื่อทำให้การร่ายเวทมนต์ของมนุษย์นั้นอ่อนแอลงเนื่องจากที่ว่าเผ่าปีศาจนั้นสามารถร่ายเวทได้โดยที่ไม่ต้องใช้คำร่ายนะครับผมแล้วก็อยากที่จะเก็บเทคนิคนี้เอาไว้นะครับผมไม่ให้มนุษย์ใช้มนุษย์จะได้อ่อนแอแต่ก็นะก็โดนพระเอกเก็บไปแบบว่า easy มากๆนะครับ OP สุดๆอะไรกันวะเนี่ยโกงไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ นักปราชญ์หนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศตอนที่1คือส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้อ่านมังงะมานะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องนั้นมันสลับไปมาแบบฉับไวมากๆนะและเหมือนว่าเขาจะ ไม่ได้เล่าถึงตอนเด็กของพระเอกด้วยนะครับ หวังว่าในอนาคตนั้นจะมีการย้อนอดีตนะตอนนี้นะครับอนิเมะใหม่ๆแล้วก็อนิเมะภาคต่อเนี่ยเริ่มที่จะทยอยกันเข้ามาแล้วจริงๆมีเรื่องนึงที่ผมอยากที่จะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือไอ้อะไรนะที่แบบพระเอกแบบอะไรนะชื่อเรื่องที่มันขายชาติอะเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมใครที่ดูมาแล้วนะผมอยากถามหรือว่าอยากคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยถ้าเกิดตอบได้นะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
Stand up and get started. 気の向くまま。